แค่ชื่อก็ไม่คุ้นแล้ว ฝากดู Wuyang หน่อยได้ เราเล่นไลน์แคสอาณา Wuyang แอดตอนนี้เล่นง่ายมาก ยืนหลังสุดแล้วยิง มองเห็นทุกคน เราเล่นแบบ เขาเรียกเล่นแบบเล่นในจุดที่มองเห็นทุกคนกับ2แยกเล่นแล้วค่อยกด shift กลับมาหาเพื่อนในระยะที่สามารถ shift กลับมาได้ แสดงว่าตานี้เราต้อง off ใครเป็นพิเศษ เราต้อง off อยู่2คน DPS ที่แยกเล่นอาจจะเป็นแคสซิดี้หรืออาจจะเป็นแอด แล้วก็ไลฮาร์ด แต่หลักๆคือไม่อยากให้ยืนติดไลฮาร์ดขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวเรามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบต้องยืนติดแท้งขนาดนี้นะครับ ตัวเรามันยิงได้ทุกระยะอยู่ที่เราว่าเราคุมเมาส์ได้ไหม เห็นไหมยืนใกล้ไปลองสังเกตไหม เราเล่นเป็นแคสซิดี้เลยตอนเนี้ย ไม่เหมือน Wuyang ถ้า Wuyang ต้องเล่นยังไงถ้าอยากเล่นอยากยิงกดดันศัตรูอย่างนี้ใช่ไหมยืนตรงนี้ เนี่ยยืนอย่างเงี้ย ยืนให้เห็นทุกอย่าง หรือยืนแบบเนี่ยยืนมุมเนี้ย แล้วกด shift กลับ ยืนนี้ ถ้าโดนก็กด shift กลับเห็นไหมพอเห็นภาพไหม อันนี้ตอนนางเข้าใหม่ๆเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเราได้ดู replay ใน YouTube บ้างไหม ที่เขาส่ง Wuyang กันอะ จริงๆอันพวกนั้นดีมากเลยนะ เพราะเป็น case study ที่ดีมากๆเลย อย่างเงี้ยเราไม่มี shift แล้ว เราไม่มี shift แล้วถูกไหมแปลว่าอะไรแปลว่าเรายืนในตำแหน่งที่รับความเสี่ยงไม่ได้อย่างตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ในตำแหน่งที่รับความเสี่ยงทำไมถึงเรียกว่ารับความเสี่ยงเอาง่ายๆเลยนะ ไลฮาร์ดเนี่ยลองสังเกตนะไลฮาร์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ยในหน้าจอเราไม่มีใครกดดันอยู่เลยแสดงว่าถ้าไลฮาร์ด pin เข้ามา เราอะ ไม่เหลือที่ให้ตัวเองเล่นแล้วเราถอยให้ไม่ได้เรา shift ไม่มีแล้วไง เห็นไหม คือเห็นได้เลยว่ายังไงเราก็โดนบีบแน่ๆ เพราะเรายืนตำแหน่งแรกอ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีครับถ้าเรายืนตำแหน่งแรกดีเช่นตำแหน่งเนี้ย เราจะสามารถยิงกดดันให้เขาเดินตรงเนี้ยยาก ยากมากๆแต่เราดันไปยืนในตำแหน่งที่แบบยิงได้แค่เนี้ย แล้วพอเขาถึงตรงนี้แล้วอ่ะเราจะรู้สึกอึดอัดแล้วเราก็จะคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราปล่อยให้เขาเดินเข้ามาอีกเราไม่มีที่ยิงแล้วนะ เราก็เลยหามุมยิงถูกไหม แต่จริงๆแล้วปัญหามันไม่ใช่ปัญหามันคือเราอ่ะยืนผิดที่ตั้งแต่แรกมันเลยยิงได้น้อย เนี่ยจนตอนเนี้ยเห็นไหมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีพื้นที่แล้วมันไม่ทันแล้วอ่ะที่จะยิงแล้วอ่ะ มันต้องถอยแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ตอน Reaper ว้าวเข้ามาเราไม่เห็นด้วยเพราะว่าเรายืนติด Reinhardt มากเกินไปตอนนี้เรากำลังมองว่า Wuyang อ่ะคือ DPS แล้วเราเลยพยายามเล่นแบบแคสซิดี้มากเกินไปครับแต่จริงมันไม่ใช่ Wuyang อ่ะ เป็นตัวยิงก็จริงแต่ไม่ต้องเอาตัวเองไปใกล้ ใกล้จนไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพอมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันเลยทำให้เราอ่ะ คลิกขวาก็ไม่ได้ใช้ถูกไหม skill E ก็ไม่ได้ใช้ เบลลิมเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เรารู้สึกไหมว่าเราอ่ะเดินเยอะไป พอมันเดินเยอะไปอ่ะ ปัญหามันคืออะไรรู้ว่าข้อมูลในหน้าจออ่ะ มันสเปะสปะครับ นะดูอย่างไฟนี้ก็ได้อย่างตอนเนี้ยเราเห็นชัดแล้วว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ช่วย Reinhardt ถูกไหมฟึบ พอเราช่วย Reinhardt ใช่ไหม อย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยข้อมูลในหน้าจอก็คือมีโซเจนอ่ะที่เล่นเสี่ยงถูกไหม ในจังหวะเดียวกับที่ Reinhardt โดน แต่ว่าตาเราอ่ะอยู่กับ Reinhardt จ๋าเลย
Eliminated. Solid work.
พอเราขยันเดินอ่ะ บอกไว้ก่อนว่า มันทำให้ Wuyang อ่ะเล่นยาก เพราะคนที่ขยันเดินอ่ะ ถ้าจะเล่นคู่ Wuyang อ่ะมันต้องเป็นคิริโกะ Wuyang อ่ะ เป็นตัวละครที่ยืนโคตรจะเฉยที่สุดแล้ว ขยันยิงก็พอแล้ว <laughs> ขยันยิงขยันเปลี่ยนออฟอะไรเงี้ยไม่ต้องขยันเดินมากตัวมันระยะมันไกลเนาะ อย่างเงี้ยดี ยืนสแปมให้ศัตรูเดินยากอย่างเงี้ย ศัตรูเข้าผลักออกยิง ยิง ไม่ต้องเดินเข้าไปอีกเล่นแค่ตรงเนี้ยเล่นแค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเราจะได้กดชิปเดินตรงนี้ได้หรือขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้คือเราต้องแพนในหัวไว้เลยนะว่า เราสามารถชิป แล้วไหลเข้ารูนี้ได้แล้วทำหน้าที่ต่อแบบมันจะเป็นชิปที่แบบไหลอะไหลยาวอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนึกออกไหมหรือแบบ ชิปถอยหลังกระโดดขึ้น high ground ยิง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 อ่ะ คำถามในหัวเราคิดเรื่องนี้หรือเปล่าถ้าไม่คิดนั่นแหละคือการบ้านที่ต้องไปทำ ปัจจุบันได้คิดไหมหมายถึงเอาแบบ ใน replay อะ ถ้าดูจากวิธีการเดินน่าจะไม่แล้วแหละ ค่อนข้างชัด แต่ถ้าปัจจุบันไม่คิดด้วย ฝากด้วยครับ สิ่งที่ทำให้ Wuyang ตอนเนี้ย เก่ง และไม่แพ้ตัวล้วงอ่ะเพราะว่า ระยะชิปอ่ะมันไกลแล้วมันก็แบบเอาตัวรอดจากพวก high ground ได้ปัจจุบันคิดแล้วครับเอางั้นดีแล้วครับ เนี่ยอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเราช่วย Reinhardt ถูกไหม เนี่ยอันเนี้ยเราช่วย Reinhardt ถูกไหม แต่ข้อมูลในหน้าจอที่เราเห็นน่ะมันมี Reaper warp มาเห็นไหมแต่ตาเราอยู่ที่ Reinhardt เยอะไป หมายความว่าไงจริงๆจังหวะเนี้ย เราอ่ะไม่ควรเดินขึ้นหน้าเราควรยืนตรงนี้ แล้วดูสองเหตุการณ์พร้อมกัน แต่เราอ่ะเดินขึ้นหน้าเพื่อช่วย Reinhardt สุดตัว แล้วปล่อยข้างหลังอ่ะโดน Reaper เห็นไหม จริงๆ replay เนี่ย มั่นใจเลยว่า พอเราบอกว่าเราไปดูคนใน YouTube มาแล้วเราบอกว่าอันนี้คือ2อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมแต่เราบอกว่าเราดูโค้ดมาแล้วแสดงว่าปัญหาพวกเนี้ย ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไลน์เป็น meta เหรอครับอ๋อเฉพาะเซิร์ฟ C ครับเซิร์ฟ C เขาจะชอบเล่น Reinhardt กัน เล่น Wuyang ต้องอยู่ในมุมที่เห็นภาพรวมกว้างสุดๆใช่ไหมใช่ พอเราเห็นภาพรวมกว้างอ่ะมันจะทำให้เราตัดสินใจง่ายว่าเราจะช่วยใครแล้วเราจะยิงใครดี จะกดดันศัตรูส่วนไหนดี Wuyang ส่วนใหญ่ยืนห่างมากยืนโคตรห่างเลย ห่างแบบห่างมากๆ ไลน์ไม่ได้เป็น meta นะตอนนี้มันเป็น meta full dive ลิงดีว่า บอล ดูมฟิต แล้วก็ฮาสะ กลายเป็นว่า replay เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหามันคือเราอะขยันเดินตาม Reinhardt มากไป ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นหน้าที่อาณา แล้วเราอะมองภาพรวมแล้วเสริมคนอื่นมากกว่า สังเกตไหมว่า replay เนี่ย เราไม่ได้มีส่วนช่วยอาณาแคสหรือโซเจนให้เล่นง่ายเลยแต่เราช่วย Reinhardt ทั้งเกมเลย เดาเลยนะ เป็นผู้เล่น sup หลัก เล่นอนาเล่นแบ๊บเล่นคิริ เล่นพวก heal tank อะ แต่อยากเล่น Wuyang เราก็เลยติดนิสัยมา เพราะว่านิสัยมันนิสัย sup หลัก ชัดๆนิสัย sup หลักจัดๆเลยอะ คือ Wuyang อะมันคือ sup ที่ปั้น DPS กับช่วย support ให้เล่นง่าย แต่เราอะเล่น Wuyang คือ ช่วยแทงรอ <laughs> ulti ให้ tank กด E ให้ tank ยิงช่วย tank heal อัด tank เดินตามแทง ถามว่าเล่นอย่างเงี้ยผิดไหมไม่ผิดมันไม่ผิดนะไม่ได้บอกว่าผิดนะ เพราะอย่างตาเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยแทงอ่ะ อานาก็ไม่ช่วย ถ้าดูจากที่เราเล่นอ่ะอานาส่วนใหญ่จะช่วยจะยืนแบบ safe เลยอ่ะแล้วช่วย DPS เพราะถามว่า Wuyang heal tank ได้ไหมมันก็ heal ได้แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าอานาแต่มันก็ heal ได้นะ มันก็ heal ได้ เห็นปัญหาไหม เห็นปัญหาไหมอ่ะ มา กินน้ำเมื่อกี้โทษที เราสแปมให้ศัตรูเดินเข้าตรงนี้ยากถูกไหมแล้วก็ให้ออกตรงนี้ยากถูกไหมหน้าที่เรามีแค่นี้ยิงให้เขาเดินตรงนี้ยากกับเดินตรงนี้ยาก แสดงว่าอะไรแสดงว่าเราควรยืนในจุดที่เรามองเห็นว่าศัตรูจะเดินแล้วเรายิงเขาถูกไหม แต่ดูเราเล่นนะ เราไปเล่นในที่ที่แบบ เราไม่สามารถเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายอ่ะ จะเดินเมื่อไหร่และเราไปเล่นในที่ที่แบบถ้าเรายืนตรงเนี้ย เวลาเรายิงฝั่งซ้ายเรายิงฝั่งขวาไม่ได้เรายิงฝั่งขวาเรายิงฝั่งซ้ายไม่ได้แล้วเปลี่ยนใหม่นะลองมายืนตรงนี้ดิ ยิงไล่ ถ้าอยากยิงนี้เดินกระเดือบมานิดนึงยิงไล่ถ้าอยากยิงซ้ายหลบยิงหรือยืนอย่างเงี้ยก็ได้แล้วยิงยิง อ่ะแล้วพอไม่ไหวฮะแบบว่าโดนดันก็ชิปแล้วขึ้นแท่นตรงนี้หรือชิปแล้วกระโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็ยิงต่อ อ่ะ อันเนี้ยมันแค่ยืนผิดตำแหน่ง วิธีการถอยมันเลยแปลกมุมมองในการเล่นมันเลยแปลกมันเลยเห็นแบบเห็นภาพน้อยนะครับ ดูดิ เนี่ยนิสัย Wuyang นะ <laughs> เนี่ยนิสัย Wuyang นะเนี่ยนิสัยอานานะ สลับกัน ไอคนฮิวแทงไม่ฮิว เหมือนซับสลับกันเล่นแต่ถามว่าอาณาเล่น safe แล้วให้ Wuyang เสี่ยง มีเหตุการณ์แบบนี้ไหมมี ในแข่งมี วงเล็บฝั่งตรงข้ามเล่น comp ล้วงเท่านั้น ทำไมเขาเอา Wuyang ขึ้นหน้าเอาอาณาเล่น safe เพราะว่าอาณาเนี่ยสมมติอาณายืนเนี่ย heal tank ได้ทุกระยะถูกไหม ไม่โดนโดด Wuyang เข้าไปข้างในกด shift หนีได้ เขาก็เลยเล่นกันแบบนั้น แต่นี้คือต่างฝ่ายต่างเล่น comp ช้าทั้งคู่ อาณาเลยไม่ต้องแบบเล่นลึกขนาดนั้น นะครับ ลึกไป แต่อาณาตานี้ไม่ตามแทงจริง หุยโคตรชอบเลยอะซอมบ้าเล่นพอดีใส่ออฟเรายิงตัวเดียวกับที่ซอมบ้ากำลังจะยิงพอดี แต่ข้อเสียมีอยู่แค่ข้อเดียว รู้ไหมเพราะอะไร เราตามซอมบ้าสุด แบบน่ากลัวมากเพราะว่าเราใช้ skill shift เพื่อมาตรงนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดศัตรูหันมาหาโฟกัสเราเราถอยไม่ได้แต่ถ้าเรามี shift จังหวะเนี้ยมันจะ perfect เลย แต่ยังไงเขาไม่โฟกัสเราอยู่แล้วถ้าเราคำนวณมาแล้วว่าจังหวะเนี้ยศัตรูโฟกัสซอมบ้าไม่โฟกัสเราเราเล่นจังหวะนี้ได้ ถือว่าดีมากเลยนะถ้าเราคิดมาอย่างนั้นแล้วนะ ที่เขาเคยได้ยินคำนี้ไหมเสี่ยง แต่ไม่เสี่ยงเลย ความเสี่ยงที่ไม่เสี่ยง เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าเราคิดมาแล้วว่า ยังไงอ่ะผลลัพธ์มันออกมา จะไปทางเสี่ยงอ่ะมันแทบจะไม่มีเลย เป็นความเสี่ยงที่ไม่เสี่ยงเกสโนวา ผักสวย ตำแหน่งไม่ดีนะ สวยอันตีสวยมากเลย อาณาเกือบตายเมื่อกี้ โอเค อันนี้ถามหน่อย เบลมีความมั่นใจในการยิง Wuyang จนไม่ต้องคิดแล้วใช่หรือไม่ เพราะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เลยถาม เพราะเราไม่น่าจะใช้เวลาเรียนรู้ Wuyang นานเท่าไหร่ เพราะวิธีการยิงเรา ไม่มีปัญหาเลย มีปัญหาแค่ตำแหน่ง แต่คิดว่าตำแหน่งก็น่าจะแก้ไวครับ เพราะเราเป็นคนเข้าใจค่อนข้างเร็วอยู่ สิ่งที่อยากให้แก้เลยนะ จังหวะกด skill E กับ ulti อะ ลองสังเกต2อย่าง2 skill นี้นะ เราจะใช้ E ก็ต่อเมื่อทีมเรากำลังจะตาย เราจะใช้ ulti ก็ต่อเมื่อทีมเรากำลังจะตาย เราไม่ค่อยแบบ ulti ส่งเพื่อนไปทำเกม กด E เพราะว่าเพื่อนกำลังจะปะทะ เราต้องรอให้มีคนเจ็บเราถึงจะกด ซึ่งนั่นอะ ทำให้ skill 2อย่างเนี้ยแบกไม่ได้ครับ ลองฝึกกด skill E กับ ulti แบบ proactive หน่อย กล้าที่จะใช้มันเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์บ้าง อย่างอันเนี้ยดีนะ คือเรารู้เลยว่าไลฮาร์ดกำลังจะเจ็บ เรากด E ไว้ล่วงหน้า เพราะเราจะได้ฮิลเขาทัน อาณาจะได้ช่วยฮิลได้ นี่โดนเซอร์ไพรส์ เล่น stadium ดีไหมนะ พี่อยากดูการบ้านให้ป๋องแปงนะ แต่พี่รู้สึกเจ็บคอมากเลย พี่ว่าพี่เก็บไปพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ยังทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้น stream พรุ่งนี้จะขึ้น stream บ่ายได้มั้ยเนี่ย <laughs> วันนี้ยังขึ้นไม่ได้เลย อันนี้ขยันป้ายกระโดดหามุม อยากแตะ point แหละ เข้าใจได้ แต่จริงแล้วมันไม่ควรเป็นหน้าที่เรา เราต้องคิดแบบนั้น เมื่อกี้มันต้องเป็นเราใส่ off ให้ไลฮาร์ดแล้วเรายืนยิงข้างบนนี้ไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องลงข้างล่าง เพราะว่าเราทิ้ง space ที่ทำให้เราเห็นศัตรูไปเลย เพื่อลงไปยิง เห็นไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยช่วยไลฮาร์ดหันหลังให้ศัตรู เห็นไหม ถ้าศัตรูเป็น hitscan ก็คือตาย ตายแงจังหวะนี้ เราขยันเดินปะ replay นี้จริงๆเป็น มันแค่เราขยันเดินเท่านั้นเองจนทำให้แบบ มุมมองในการเล่นเรามันเสียเยอะไปนิดนึง พอมุมมองในการเล่นเรามันเสียมันทำให้การตัดสินใจของเราช้าลงไป step หนึ่งหลายหลายครั้งมันช้าลงไป step หนึ่งหมดเลย เพราะเร็วจึงช้า เพราะว่าเร็วไปจึงช้า เนี่ยเห็นไหมเดินเยอะเดินเยอะเดินเดินเยอะแล้วมันแบบ มันเสียจังหวะเยอะ มันไม่ค่อยมั่นคงอ่ะ เราเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยเกิน ใช้ skill E ไม่น่าใช้เท่าไหร่เมื่อกี้เพราะว่าซอมบ้าแค่เจ็บไม่น่าใช้ skill E สวย ยิงแม่นมาก ใส่ ulti ให้แคสซิดี้หรืออาณา แล้วก็หันไปมองไลฮาร์ด easy ไม่งั้นก็ใส่ให้ไลฮาร์ด แล้วก็มองข้างหลังแต่เชื่อผมใส่ให้ข้างหลังดีกว่า เอาอย่างนี้ไม่ต้องใส่อย่างนี้ใส่ ulti ให้ไลฮาร์ดได้เลยชนะแล้ว ลืมเห็นไหมเข้าใจยังว่าสิ่งที่อยากจะบอกว่าเราขาดเรื่องการใช้ ulti เกมรุกอะ หรือ ulti แบบเชิงรุกอะมันคือประมาณไหนเนี่ย fight เนี่ยชัดเลย จริงๆ fight เนี่ยเราจ่าย ulti ให้ไลฮาร์ดทิ้งไว้ยังได้เลยแล้วก็มองข้างหลัง คล้ายๆกับ replay Wuyang ด่านโดราโดที่พี่เพิ่งดูไปล่าสุดอะที่แบบ พอฝั่งกันน่ะเขาใช้ ulti แบบ น้อยมาก ผมชอบ ulti โยน ulti ใส่คนที่ใกล้ตายมากกว่าใส่แล้วเขาลุกบางครั้งโยน ulti ใส่แล้วเขาถอย แสดงว่าเรายังใช้ ulti เกมลุกได้ไม่ดีพอไง พยายามอย่าหนีปัญหาโดยการไม่ใช้นะ เพราะมันจะสร้างปัญหาใหม่ให้เราแทน นึกภาพออกไหมครับ อย่างตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้อย่างเงี้ย มันได้ใช้นะมันไม่เสียเปล่านะแต่ผลที่ตามมาคือมันไปสร้างนิสัย ก็คือเราจะไม่เข้าใจว่าจังหวะไหนอะใส่แล้วทีมจะเล่นได้ หรือเรา force ให้เพื่อนเล่นจังหวะไหนได้บ้าง เราขาดคุณสมบัติในการแบกทีมอะโดย ulti support เราต้องแบ่งแยกให้ได้ว่าจังหวะไหนต้องเก็บไว้ตั้งรับจังหวะไหนต้องเก็บไว้ใช้รุก ถ้าเราสามารถแบ่งได้ชัดเจนเลยว่า fight เนี่ยต้องเก็บไว้ตั้งรับเท่านั้นนะ fight นี้ต้องใช้รุกเท่านั้นนะ Wuyang เราก็จะอีกเลเวลหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่าง fight เนี่ย ถามว่าต้องใช้รุกหรือใช้รับ concept ง่ายๆเลยครับฝั่งตรงข้ามมี ulti น้อยน้อยกว่าเรา และเขากำลังจะมี ulti เราต้องทำให้เกมหรือ fight เนี่ยจบไวที่สุด เพื่อให้เขาอ่ะไม่มีโอกาสได้ใช้ ulti แปลว่าเราอ่ะ ต้องส่งเพื่อนอ่ะ ไปฆ่าศัตรูเพื่อให้ศัตรูไม่ได้ใช้ ulti อย่ารอให้เขาใช้ ulti ไม่งั้นมันก็จะสวนเราอ่ะหรือทำให้เราไม่ได้ใช้ เห็นไหม พูดถูกไหมเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเรามัวแต่รอให้รับเนี่ยสถานการณ์มันบีบว่าคุณต้องทำก่อนนะก่อนที่ฝั่งตรงข้าม จะทำใส่คุณ สวัสดีแรนดอมด้วยครับผม นี่แหละน่าจะเป็นจุดที่แบบต้องไปพัฒนามากที่สุดแล้วไอ้เรื่อง ulti ไม่อยากให้ใช้ ulti เกมรับเท่าไหร่ ulti เกมรับใช้ได้แต่มันไม่ควรเยอะขนาดนี้มันเยอะไป เยอะจนแบบ ไม่มีจังหวะที่แบบกดเพื่อแบกเลย กดตอนเสียเปรียบอย่างเดียว